สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้วันนี้ผมว่าหลายๆคนคงได้กันแล้วเนาะของผมก็เนี่ยเพิ่งได้วันนี้แหละ สภาพไม่ค่อยจะ เฉยๆสภาพเฉยๆว่าผมว่านะได้อะไรคือเรื่อง ตัวฉบับพิเศษ เรื่องคำอธิษฐานวันที่จากลานะครับภาษาอังกฤษก็คือ Frieren ผมไม่รู้เลยว่า pronounce ยังไง Frieren อืมแปลกๆ anyway คำคำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับก็จะเป็นฉบับพิเศษหนังสือการ์ตูน Acrylic Standee นะครับในนี้ประกอบไปด้วย อะไรอ่ะ ก็ก็เดิมๆก็คือเล่มนะฮะมีปกใหญ่เห็นไหมปกใหญ่ แล้วก็เล่มสยามหนึ่งอันแล้วก็ กล่องกล่องใส่ Acrylic Standee นะครับก็มูลค่า สี่ร้อยยี่สิบ บาท นะฮะแล้วก็ที่จะมาด้วยก็คือตัว โปสการ์ด Exclusive นะลายพิเศษนะครับ Standee ก็จะหน้าตาอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นตัวถือ ถืออะไรแค่นี้แหละแค่นี้แหละคือเดี๋ยวนี้พี่สยามชักเอาใหญ่ <laughs> รีดเงินจังเลยใครจะไปหาเงินซื้อทันเนี่ยเนาะคือคือถ้าคุณออกมา เล่มละสี่ร้อยกว่าบาทเรื่อยๆเนี่ยผมว่าผมว่า ผมว่า อะไรอะคนซื้อ ชักดิ้นชักงอนะผมว่าชักไม่ไหว <laughs> มันจะอะไรกันนักหนาเดี๋ยวนี้ คือแล้วนี่อะไรนี่เสร็จปุ๊บแล้ววันนี้อะไรประกาศผล ประกาศผลอะไรนะจูจุตสุไคเซ็นเล่มสิบเก้าป่ะเรียบร้อยผมก็แห้วอีกก็ต้องไปหาซื้อข้างนอกมาอีกนะครับเสียค่าซื้อเพิ่มอีกหน่อยนึงอีกคือ คือยังไงอ่ะคุณคุณมันเยอะไปแล้วอ่ะป่ะไม่รู้สินะฮะถ้าคุณออกมา ทุกเรื่องทุกเล่มจะมี acrylic standee ตายตายเดี๋ยวไคจูมาอีกไคจูเล่มถัดไปก็ acrylic อีกโอ้ ปวดปวดเกล้าปวดเกล้านะครับก็นั่นแหละถึงมาถึงมือแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้ซื้อผมไม่สะสมแต่ผมสะสมเพราะว่ามันมี ฉบับพิเศษนี่ออกผมก็จะเก็บแค่นี้แหละคือคือทั้งซีรีส์นี่ครูเก็บเก็บอันนี้แหละเล่มสองหวังว่าเล่มถัดๆไปจะไม่มีอีกแล้ว <laughs> ไม่งั้นแย่เลยนะเออไม่ไม่รู้สิก็หนึ่งหนึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายหรือยังไม่ได้ดูอีกหน่อยค่ะจะมีเมอาจจะดีอาจจะหันมาเก็บทีหลังก็ได้แต่แต่ตัวนี้เป็นตัว limited นะเราก็เก็บไว้ก่อน ค่อยว่ากัน นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขออนุญาตขอโทษด้วยละกันว่าผมคงจะไม่แกะละนะมันมี คงจะไม่แกะผมผมซื้ออันนี้อันเดียวแหละ เล่มอื่นยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะก็คงคงเอาเก็บไว้อย่างเงี้ยเป็น เป็นกองกองพวกฉบับพิเศษละชักหลังๆชักเยอะเกินผมว่าสยามพี่แกโหดแท้ อ่าโอเคผมไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆได้กันหรือยังนะตัวนี้มาพร้อมกับการ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดก็ใกล้จะหมดแล้วนะเข้าใจว่าดังนั้นถ้าใครเป็นแนวสะสมการ์ดก็รีบๆเก็บกันนะครับจุดๆไคเซนการ์ดหมดแล้ว นะเออก็ ก็โหดอยู่แล้วมีอะไรกัน มีมีการ์ดอะไรอีกที่เขาต้องซื้อกันวันนี้ เออ Slave นะ Slave เล่มแปดใช่ป่ะ Slave เล่มแปดการ์ดก็หมดแล้วแล้วเป็นการ์ตูนที่ดังด้วยทำไมหมดเร็วจังก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนาะอ่าก็ทีละอย่างทีละอย่างอันนี้คำอธิษฐานวันที่เราจากลา Frieren โอเคขอบคุณครับ